สวัสดีครับ EP นี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่า Puma Suede กับ Puma Clyde มีความแตกต่างกันอย่างไรกันบ้างนะครับ ต้องเท้าความกลับไปก่อนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทาง Puma เขาออกมาเป็นรุ่นหนึ่งคือรองเท้า Puma Suede ก็จะเป็นรองเท้าหนังกลับ นะฮะที่หน้าตาแบบนี้ แต่ว่าเขาก็จะมีหลาย ๆ สีนะ ผมเคยทำคลิปพาไปทัวร์ช็อปแล้ว แล้วก็มีหลายรุ่นเหมือนกันเนี่ยผมไปแปะลิงก์ไว้ให้ด้านบนสามารถคลิกดูกันได้นะครับ Puma Suede ก็จะเป็นรองเท้าที่มีทรงแบบแบน ๆ ยาว ๆ แบบนี้ แล้วก็ตามชื่อเขาเลยคือ Suede คือก็จะเป็นหนังกลับใช่ไหมพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย puma ก็เอาไปพัฒนาต่อให้กลายมันเป็นรองเท้าที่เป็นรองเท้าบาสก็เลยออกมาเป็นชื่อของ Puma Basket นะครับก็คือหน้าตาเหมือนกันเลย แต่ว่าเหมาะกับการเล่นบาสมากกว่า หลังจากนั้นพอกลายเป็นรองเท้าบาสแล้วเนี่ยเขาก็มีการไป collab กับนักบาสคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Walter Clyde ก็เลยออกมา กลายเป็นรองเท้ารุ่นนี้นะครับ Puma Clyde ซึ่งถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนว่ามันเป็นพี่น้องกัน ระหว่าง Suede Basket แล้วก็ Clyde นะครับพอผมมามีโอกาสได้แบบไปลองได้ไปลองใส่แล้วได้ไปลองดูนู่นดูนี่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคือรุ่นเดียวกันแหละ มันแทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลย แต่ว่าทาง Puma เนี่ยเขาบอกว่า 2 รุ่นนี้มันจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย คือเรื่องของทรงแล้วก็ feeling ของการใส่นะครับก็คือ นี่เขาบอกว่าตัวของ Suede เนี่ยจะเป็นทรง อย่างนี้ใช่ไหมปกติตัวนี้คือ Suede นะครับส่วน Clyde เนี่ยมันจะเป็นรองเท้าที่มันจะ ยาวคือมันจะแบบเรียวกว่า แล้วก็ตัว toe เนี่ยมันจะแบบเชิดขึ้นกว่านิดนึง แต่เอาจริงๆไหม ไว้ทุกคนลองเทียบดูเองแล้วกัน เพราะผมอะ ไม่รู้สึก เนี่ยผมรู้สึกว่ามันหน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆเลย ความยาวต่างๆเนี่ย ถ้าคิดแบบเข้าข้างกับที่ puma บอกหน่อยนะ ก็อาจจะคิดว่าตัว Clyde เนี่ยมันยาวกว่านิดนึง แต่ว่า ผมว่ามันก็ไม่แตกต่างนะฮะก็เลยออกมาเป็น 2 รุ่นแบบนี้นะครับ ก็พอเปลี่ยนจาก Suede ปุ๊บเนี่ยรองเท้าหนังใช่ไหมกลายเป็น Clyde เขาก็จะมีวัสดุที่มันแตกต่างมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะมีเป็นหนังแบบนี้นะครับ ก็คือมันก็ดีแหละ เพราะว่ามันทำให้เราสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นหนังกลับปุ๊บเนี่ยเจอฝนเจออะไรเงี้ยมันก็เปื้อนมันก็ดูแลและยากขึ้นใช่ไหมก็เลยออกมาเป็นรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูแล้วกันตัวนี้ตัว Puma Suede ตัวครบรอบ 75 ปี ผมเคยทำคลิปหนึ่งไปแล้วนะครับ คลิกดูได้ด้านบนเลยนะครับ ก็สวยมากแล้วเป็นคู่ที่ผมใส่บ่อยมากเพราะสีมันเรียบมันเป็นสีเทานะฮะแต่ว่าคู่ที่อยากพาดูคือคู่นี้นะครับนี่คือ Puma Clyde ที่เป็นรุ่น MMQ MMQ เนี่ยก็คือว่ามันจะเป็นซีรีส์หนึ่งของ Puma Clyde ที่เขาออกมา แล้วก็เป็นการทำให้รองเท้าเนี่ยมันดูมินิมอลขึ้น รวมถึงมันแต่งตัวแล้วก็ดูแบบเรียบหรูดูทางการก็ได้ หรือว่าจะแต่งตัววันชิลๆเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ คือสามารถ ใส่ได้หลายๆลุคเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการ ให้มันอยู่ในรองเท้า Clyde MMQ นะครับ ผมเอาไฟให้ดูชัดขึ้นนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูรอบๆแล้วกันว่ารุ่นนี้มี อะไรอย่างไรกันบ้างนะ ก่อนอื่นเลยก็ดูข้างๆนะครับ เนี่ยก็จะเป็น หนัง ซึ่งเป็นหนังที่เขาบอกว่ามันเป็นพรีเมียม นะแล้วก็จะเห็นว่าเขามีการใช้สีเนี่ยจะออกเป็นสี off-white หน่อย คือมันคล้ายๆแบบรองเท้าสีขาวที่มันผ่านกาลเวลาไปจนกลายเป็นสีเหลืองอะไรแบบนี้ซึ่งสีตรงนี้ตรงพื้นนะครับกับตัวเชือกเนี่ยก็จะเป็นสีที่ใกล้เคียงกันให้ทุกคนลองดู แล้วก็มีการเล่น detail ด้านบนตรงนี้นะฮะ เนี่ย MMQ คือว่า much mid quality นะครับก็คือว่ามีคุณภาพสูงกว่ารุ่นปกตินั่นเองนะครับด้านหลัง ก็จะมีเป็นหนังกลับนะแต่ว่าหนังกลับตรงนี้ก็จะแบบเป็นขนๆหน่อยไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นหรือเปล่า ขนแบบยาวๆหน่อย hairy hairy หน่อย แต่ว่าไม่มีตัวโลโก้ puma นะเพราะปกติเนี่ยจะมีเป็นรูปเสือตรงนี้กระโดดหนึ่งตัวเป็นโลโก้ puma สีดำๆอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านในก็จะเป็นสี navy หรือว่าสีน้ำเงินนะฮะ ส่วนตรงลิ้นก็ จะให้วัสดุที่มันเป็นผ้า mesh หรือว่าผ้าตะข่าย ดูให้ดู ผมก็ทำให้ระบายอากาศได้ดี ส่วนโลโก้ที่เป็นโลโก้ของ puma ตรงนี้นะครับก็มีการเจาะรูด้วยอาจจะเป็นการทำให้ระบายอากาศได้ดีขึ้นคือก็ยังคงคอนเซปต์นอกจากคล้ายๆรองเท้าสีขาวแต่ว่าก็แอบใส่ detail ของตา puma ไว้ตรงนี้ ก็มันก็ไม่ได้ขาวซะทีเดียวแต่ว่าก็มี detail เล็กๆนะฮะ แล้วก็มีคำว่า puma แล้วก็ Clyde ตรงนี้กันด้วยนะครับอันนี้ก็คือรองเท้า Puma Clyde MMQ นะครับที่วันนี้นำมาอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับเอาจริงๆ2คู่นี้ ถือขึ้นมาระหว่างตัว Suede กับตัว Puma Clyde นะครับผมว่า Suede หนักกว่านิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่าหนังเนี่ย พอจับแล้วผมว่าหนังมันมีความหนากว่าตัว MMQ นิดนึงนะฮะแต่ถามเรื่องของความสบายแล้วก็ความแบบระบายอากาศผมว่าตัวหนังธรรมดาของ MMQ ตัว Clyde เนี่ยมันใส่แล้วมันระบายอากาศได้ดีกว่านะครับเพราะว่าตัว Suede มันอาจจะเป็นเพราะหนังกลับแล้วมันหนาด้วยอะไรแบบนี้แล้วก็ด้านในอ๋อผมลืมบอกไปว่าด้านในเนี่ยตัว Suede ปกตินะก็แล้วแต่รุ่นนะอย่างตัวนี้มันเป็นครบรอบ75 ปีด้านในมันจะเป็นหนัง มันก็เลยร้อนๆหน่อยถ้าเกิดอยู่ในไทย ส่วนตัวนี้นะครับเขาก็จะเป็นผ้าธรรมดา ก็ระบายอากาศได้ดีกว่า ความใส่สบายผมว่า2คู่นี้สามารถใส่เดินปกติในชีวิตประจำวันได้ใส่ไปเที่ยวได้แต่ถ้าคุณต้องการไปเดินเที่ยวเยอะแบบอาจจะต้องไปเดินแบบต่างประเทศอะไรแบบนี้ผมก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะเพราะว่าครั้งแรกที่ผมใส่เนี่ยมันก็แอบเมื่อยนิดนึงถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าตัว Clyde เนี่ยมีการอัปเกรดพื้นตัว insole เนี่ยจาก Suede แล้วนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกที่มันแตกต่างกันอะไรขนาดนั้นนะแล้วด้านล่างก็ เป็นพื้นลายเดียวกันเลย คือพื้นมันเนี่ยตอนที่ ใส่แรกๆแล้วพอลองจับดูเนี่ย ผมรู้สึกว่าพื้นมัน ก็แข็งประมาณหนึ่งนะแต่มันก็มีความยืดหยุ่นได้ประมาณหนึ่งเนี่ยเห็นปะมันสามารถพลิกได้เพราะฉะนั้นตอนใส่เข้าไปแรกๆนะครับอย่างที่บอกไปพอ insole เนี่ยเขามีการอัปเกรดขึ้นจาก Suede แล้วเนี่ยผมว่า insole มันบางลง แต่ว่ามัน ไม่นิ่มมากนะฮะพอเราใส่ไปสักพักแล้วเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการ break in ใส่ครั้งแรกยอมรับเหมือนกันว่ามีความแข็งๆแบบเจ็บๆนิดนึงที่เท้าเหมือนกันนะครับแต่พอใส่ไปสักพักเนี่ยพอมันเริ่มยุบตามรูปเท้าเราแล้วเนี่ยตัวแบบ insole แล้วก็ตัวพื้น soft ข้างในของเขาเลยแบบนี้ผมว่ามันก็ใส่สบายมากขึ้นแบบประมาณนึงเลยนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับผมว่ายังไงไม่ว่าจะเป็นทั้ง Suede หรือว่า Clyde เนี่ยคนเลือกสักรุ่นหนึ่งมันต้องเป็นรองเท้าที่คุณต้องมีติดบ้านเอาไว้อะจริงๆซึ่งรุ่นนี้ 75 ปีมันไม่มีขายแล้วนะครับก็ไปซื้อรุ่นคลาสสิกที่แบบเป็นสีดำก็ได้ผมว่ามันคลาสสิกดีสำหรับ Suede นะครับหรือว่ามันมีสีอื่นอีกเยอะมากเลยก็ไปลองดูที่ช็อปได้นะครับแต่ว่ายังไงก็แนะนำมีติดบ้านไว้สักคู่เพราะมันแต่งตัวง่ายมากจริงๆ พูดถึงเรื่องของไซส์นะครับ2รุ่นนี้สามารถใส่ตรงไซส์กันได้เลยนะครับแล้วก็เป็นการสรุปแล้วกันนะว่าถ้าคุณกำลังหารองเท้าสักคู่หนึ่งที่เป็นรองเท้าทรงเรียวแต่ว่าแบบไม่ได้เป็นทรงหัวแหลมอะไรแบบนี้ผมว่ารุ่นนี้ Puma Suede แล้วก็ Puma Clyde รุ่น Puma Basket เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเหมือนกันที่อยากจะให้มีโอกาสได้ไปลองผมทำคลิปรีวิวพาชมร้านกันไปแล้วนะครับก็ลองคลิกดูด้านบนกันได้นะเพราะว่าตอนนี้ Puma เขาเปิดช็อปใหม่ก็มีช็อปหลายที่แล้วก็ช็อปเขาใหญ่ขึ้นของต่างเนี่ยเยอะมากขึ้นด้วยนะครับก็ลองไปแวะดูกันได้นะครับราคา 4,500 บาทนะครับสำหรับ Puma Clyde MMQ นะครับส่วน Puma Suede ในรุ่นปกติอยู่ที่ประมาณสัก 3,500 บาทก็ไปลองแวะกันดูได้นะครับวันนี้คงไม่ได้ on feet ให้ดูเพราะว่าเคยทำคลิป on feet กันไปแล้วไปแล้วครับวันนี้บ๊ายบายครับ